ครับ พบกับผมตอน channel วันนี้เรามาแจกอีกแล้วนะครับ แจกรหัสวันพีซบัดดี้รัช กันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแต่แจกรอบนี้จะไม่ให้ดูรหัสนะครับเมื่อต้องตอบคำถามนะครับ ก็คือว่าคำถามมันอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าตอบคำถามเสร็จแล้วให้เพื่อนๆบอกชื่อเฟซตัวเองเลยนะครับ ครับแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกด้วยเด้อถ้าไม่ถูก แต่ว่าบอกชื่อเฟซแล้วผมก็ไม่เอาให้นะครับ แล้วผมจะได้เอาไป add นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ตัดไปดูในรหัสว่ามีอะไรกันบ้างเลยนะครับไป แต่คำถามพวกนี้มันจะยากหน่อยจะมีคำถามเกี่ยวกับพวกคณิตคิดเลขด้วยนะครับ แล้วก็ คำถามอะไรพวกนี้ครับ น่าจะเกี่ยวกับพวกคณิตศาสตร์นะครับ ก็เลยยากๆหน่อยนะบางคนแต่ก็น่าจะง่ายนะครับใช้เครื่องคิดเลขก็จบๆนะ สำหรับบางคนนะ เพื่อของตัวเอง ต้องตอบให้ถูกนะครับ แล้วก็พี่ก็จะเอาแค่เมนแรกด้วยนะครับ ที่ถูกตอบถูก ไม่จำผู้หญิงจำเป็นต้องเม้นแรก แต่ถ้าแบบตอบถูกกันหมดเลยแต่พี่แค่จะเอาแค่เม้นอันแรก อันแรกส่งมาแต่ถ้าเม้นแรกตอบผิดเม้นอื่นยังมีโอกาสได้นะครับ แต่ถ้าเม้นแรกตอบถูกหมดเลยก็ ไม่มีโอกาสได้เอาง่ายๆแจกฟรีๆเลยนะครับ ก็มีเรจูนนะครับเวล60นี่ มีพวกเนี้ยนะครับ ก็จะมี เรจูนเพชร3เพชรนะครับ ด่านเหลือเยอะด่านเก็บเพชรเหลือเยอะแยะเลย นะครับ มีเรจูนนะครับ แล้วก็จะมีเอสมาราคีโปรตุกัสดีเอสเวล60ตอนที่อยู่มารีเยียครับ อยู่กับมารีเยียครับ ไม่ใช่มารีฟอร์ดนะครับ แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมไม่ดู ด่านเหลือเยอะเลยนะครับ เอาให้ดูนะครับ เหลือเยอะนะครับ ก็นี่ครับใครอยากตามล่าเพชรเนี่ยโซโล่ครับ นี่ยังมีด่านเยอะแยะเลยนะครับยังอีกการุยนะให้เพื่อนๆก็จะแรงสีเอานี่เป็นไอดีปั้นเล่นได้ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวละครที่โกงมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับรีเจนนะครับตัวละครรีเจน นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3ตัว คือ3ตัวนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้สามารถพิมพ์เมนต์ได้ผมจะเขียนอันนู้นที่ใต้คอมเมนต์ให้ตอบคำถามเพื่อรับรหัสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไปดู intro จบคลิปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายท่านผู้ชมบาย
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนน้องครั้งใดต้องได้กินตับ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 โอ้ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 